ไปนะครับเป็นเซต6นะครับมาเลยครับซีนครับคุณซีนเล้งครับอัพ พี่ปัดครับ เจมครับแจแหววหรือมาข้างหน้าแจแหววแทรกตรงครูชาไทย ตรงไอซ์นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะขอ ปิดท้ายนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดทางนะครับให้กับเซเลบอีกขั้นหนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับมาแล้วแต่เราคงเดินลงไปข้างล่างไม่ได้แล้วเพราะกระแสมหาชนเราเยอะเหลือเกินนะครับขอเชิญนะครับคุณแม่สีตางบัวทอง อะไรก็หยุดไม่อยู่แล้วนะครับทุกคนมาในชุดแฟชั่นเก๋ไก๋ชุดพี่เตี้ยมชเรานะครับ ครับขอยืนเลยนะครับนิดนึงนะครับนิดนึงตัวนี้จะให้ทุกคนบันทึกภาพนะครับโอ้โหตะวันนาแตกจริงๆนะครับ ตะวันนาแตกจริงๆวันนี้เราจัดงานสนุกสนานนะครับเพื่อช่วยเหลือนะครับลำรายได้ที่ได้ไปช่วยเหลือสัตว์หมาและแมวนะครับและรำลึกถึงพี่เตี้ยมชนะครับภาพสื่อของพี่เตี้ยจะออกไปทั่วประเทศไทยและทั่วโลกเลยนะครับ เอาละครับในช่วงนี้นะครับขอสัมภาษณ์สั้นๆนะครับสั้นๆนิดเดียวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุนัขวันนี้เราจัดงานให้กับหมาและแมวนะครับอยากให้พี่อุ๊บเป็นคนเปิดพูดเรื่องพี่เตี้ยมชนิดนึงครับ
ครับก่อนอื่นนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับชาว FC ลุงพลป้าแตน FC พี่เตี้ยมช FC พี่อุ๊บ FC น้องไอ สุดยอดมากขอบคุณมากๆเลยครับพูดไม่ออกตั้งแต่ใจอ่ะดร.สุรินทร์ฮะนี่ดร.สุรินทร์เมธานี ลูกชายคุณสมบัติเมธานี
นะครับก็เดี๋ยวขอคุณแม่สีตางก่อนในฐานะที่คุณแม่ใจบุญมาช่วยเหลืองานตลอดเลยคุณแม่อยากให้พูดถึงเรื่องพี่เตี้ยมชนิดนึง
ก็เป็น สุนัขที่เป็นขวัญใจก็ไม่ใช่ธรรมดานะคะถึงเขาเป็นหมาจรแต่เขาเป็นขวัญใจของคนแถวนั้นเราก็ต้องขอบคุณที่เราเป็นสมาชิกของ คนรัก หมานะเพราะว่าแม่ก็มีลูกเป็นหมาเพิ่งกลับจากโคราชเมื่อเช้าค่ะยังไม่ได้แต่งหน้าเลยเนี่ย <laughs> ไม่มีที่จอด เพิ่งกลับจากโคราช
ขอบพระคุณนะครับเชื่อว่าทุกคนต้องอยากได้ยินเสียงป้าแตนป้าแตนตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นจ้ะ
เสียงก็เพราะเนาะสวยด้วยป้าแตนพูดถึงเรื่องพี่เตี้ยหน่อยครับ
ก็เป็นคนรักหมาเหมือนกันจ้ะที่บ้านก็มีหมาก็ ชีวิตหนึ่งก็เหมือนก็ชีวิตหนึ่งแหละ เขาก็มีชีวิตเหมือนกัน เนาะ พูดไม่ออก
ทุกคนตื่นเต้นพูดไม่ออกต้องให้ลุงพลพูดแทนแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนมาด้วยใจกันจริงๆ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับทางคุณอุ๊บวิริยะก็จะมอบ ทุกอย่างช่วยพี่เตี้ยมช.แล้วก็หมาแมวต่างๆนะครับที่ทุกคนรักเอ็นดูเหมือนกับครอบครัวเรา นะครับ ขอขอบพระคุณมากครับที่มาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนแล้วก็คุณอุ๊บวิริยะครับขอบพระคุณครับ
ขอปิดท้ายด้วยอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นเซเลบไอซ์สารวัตรคุณไอซ์นิดนึงนะครับนิดนึงไม่ปิดด้วยคนนี้ไม่ได้ฮะหนุ่มเกาหลีของเรานะครับขอกล่าวอะไรเกี่ยวกับงานวันนี้นิดนึงครับ
ก็ก่อนอื่นขอบคุณพี่อุ๊บวิริยะนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันครับ ถึงแม้ว่าจะเห็นผ่านทีวีบ่อยๆ แต่ว่า 4 เดือนที่ไม่ได้มาเจอคนเยอะขนาดนี้ ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับ ยังไงก็วันนี้มาร่วมทำบุญกัน ก็ขอบคุณทุกท่าน มีงานอื่นๆ ยังไงก็ติดตามกันต่อไปด้วย และอย่าลืมดูอมรินทร์ทีวีกันต่อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นะครับต่อไปจะเป็นการถ่ายรูปชิดพันหลังนะครับอ๋อพี่อุ๊บเขาจะขอเห็นทุกคนด้วยเลยเข้าเฟรมพี่อุ๊บด้วยเลยนะครับ ทุกคนหันหน้าเข้าหากล้องนู้นนะครับกล้องด้านหลังเวทีนะครับ พี่อุ๊บเขาจะขอคนดูทุกคนบันทึกภาพประวัติศาสตร์ที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับทุกคนสามารถที่จะยิ้มได้นะครับ เดี๋ยวนักเรียนเราจะมีรอบพิเศษนะฮะ อาชียิ้มยิ้ม
ที่ไปสอนเดินแบบอยู่
วันนี้มาร่วมวันนี้เป็นไงพี่อุ๊บในเมื่อรู้สึกมันก็เกิดขึ้นแล้ววัน
แค่แป๊บเดียว
ก็รู้สึกว่าประทับใจซาบซึ้งมากบอกว่าวันนี้เป็นการกุศลเงินไม่เยอะแต่ป้าแตนและลุงพลก็มาติดตามก็มาติดตามไม่เอาค่าตัวเลยจะไปให้พี่สี่นะคะอุ๊บแฟชั่นโชว์
นี้
for dog and cat เลี้ยงหมาแมวจรจัดทั่วประเทศไทย บอกว่าลุงพลมีวันนี้ได้ เราเป็นผู้รับแล้วเราต้องเป็นผู้ให้ วันนี้มาด้วยใจจริงๆบินเช้าเดี๋ยวกลับเย็นพรุ่งนี้มีงานต่อซึ้งมากประทับใจมาก
ก็คือวันนี้ไม่เอาค่าตัวเลย
คือเราก็ให้นิดหน่อยเป็นสินน้ำใจ แต่มันพูดตรงว่ามันเศษเงินนะเนาะแต่เขาก็ happy เข้ามาด้วยใจ น่ะสุดยอดมากทุกคน
ลุงพลป้าแตนเป็นไงบ้างคะวันนี้ได้เปลี่ยนลุคด้วย
ก็ภูมิใจครับที่ครั้งหนึ่งครอบครัวเราได้รับโอกาสดีๆ
ค่ะ
ที่ได้มีโอกาสช่วย
ค่ะ
งานการกุศล โดยเฉพาะน้องหมาน้องแมวครับซึ่งที่บ้านเราก็มีหมาตัวหนึ่งที่เรารักอยู่
ป้าแตนสวยเป็นพิเศษเลยวันนี้
<laughs>
เคยแต่งแบบนี้ไหมเคยแต่งแบบนี้ไหม
ก็ต้อง ไม่เคยก็มีออกรายการครั้งหนึ่งเนาะ
วันนี้สวยนี่สวย
ค่ะ
ก็ดีใจอะเนาะ
ลุงพลป้าแตนสวยไหมคะวันนี้
ก็สวยครับแต่ถ้าเจอกันแรกๆคงไม่เอา
ค่ะ ทำไมอ่ะ
สวยไป
เพราะว่าผมจะชอบผู้หญิงที่เป็นธรรมชาติครับ
อ๋อแต่ก็สวยอยู่
ใช่
ค่ะเห็นที่แบบแซวๆกันว่าอยากมีลูกคนที่สามนี่พร้อมยังคะ
ก็คงจะหยุดไว้แค่น้อง โอมและน้ำมนต์เท่านั้นครับ
ค่ะ ป้าแตนจะมีงานอีกไหมคะเนี่ยป้าแตนคนเดียวเนี่ย
ก็
งานร้องเพลงงานอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ยคงไม่ถึงขั้นนั้นหรอก <laughs> ป้าก็ดูลุงไปเรื่อยๆแหละ
อย่างเมื่อคืนก่อนนอนได้คุยกันไหมว่าพรุ่งนี้ต้องมาเจอคนเยอะจริงๆวันเนี้ย
จ้า
ก็
ไม่คิดนะ
คิดว่าไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ครับคิดว่า ทุกอย่างเป็นอะไรที่ดีใจมากๆที่ทางครอบครัวได้รับ
ค่ะ
มันทำให้การใช้ชีวิตลำบากไหมครับเวลาไปไหนมาไหนคนจำเราได้มากขึ้น
ก็คงไม่ลำบากครับเพราะว่า ทุกวันนี้ไปที่ไหนคนก็เยอะอยู่แล้วครับ
ถ่ายรูปเยอะไหมคะตอนนี้ลุงพล แบบคนขอถ่ายรูปเยอะไหมคะ
ก็ที่บ้านเมื่อวานก็ทั้งวันครับทั้งวันครับจนเย็นครับ
ทั้งวันเลย
ค่ะมีมุมหล่อไหมคะมุมหล่อที่ถ่ายบ่อย
จนดึก ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการถ่ายรูปธรรมดาอยู่ที่บ้านครับก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายครับ
ๆค่ะ
ธรรมชาติธรรมชาติ
แม่สิตางวันนี้ลุงพลหล่อไหมคะ
ก็เห็นเขาหล่อทุกวันอยู่แล้วแต่วันนี้ป้าแต๋วสวย
อ๋อ นี่ป้าแตนป้าแตนอ๋อค่ะ
สวยมาก ใครแต่งเนี่ยแต่หน้าเขาคงสวย
อ๋อ
ติดตามต้องไปกกอกกับพี่นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ต้องไปกกอกพรุ่งนี้ไปกันนะไปกกอกด้วยกัน
ไม่ฉันมีงานตอนนี้เปิดปาร์ตี้เพิ่งกลับจากโคราช
ไม่ว่าเดี๋ยว
อ๋อ
ฉันไม่ได้แต่งหน้าเลยเนี่ยเพิ่ง
ไปกัน
ชวนลุงพลไปงานปาร์ตี้ได้นะคะ
ตื่น ต้องเอาป้าแตนนี่แหละไปเป็นพริตตี้งานปาร์ตี้กับฉันดีกว่าสะบัดต่อเดี๋ยวไปสะบัดผมกันงานนี้ผู้ชายไม่เกี่ยวค่ะ
อ๋อพี่อุ๊บค่ะไอ้เรื่องหนังล้านหนึ่งมันยังไงคะเรื่องค่าตัวล้านหนึ่งอ่ะเฮ้ยพรีเซนเตอร์ที่เรียกให้
หนังเรื่องอะไรฮะ มันมีมาฮะก็เป็นตอนนี้ผมตอนมันมี10 กว่าที่10
วงการ
กว่าเจ้าติดต่อมาเดี๋ยวหลังจากวันที่6พี่ต้องคุยเป็นลายลักษณ์อักษรเพราะว่ามันต้องมีข้อสัญญาต่างๆนานาแล้วต้องดูคิวด้วยตอนนี้คิวฮอตมากก็ต้องคุยกันอีกครับมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากตรงนี้แต่เขาติดต่อมาจริงฮะ10 กว่างานนะครับตรงนี้
เมื่อวานเห็นมีเรื่องค่าภาษีน่ะป้าแตนลุงพลมันดูเยอะจังเลย
ฮะฮะ
ก็ ทุกคนครับที่อยู่ณประเทศไทยก็ถ้ามีรายได้ก็ต้องเสียภาษีครับ
ทำงาน ค่ะแล้วถ้าเยอะอย่างนี้ป้าแตนดูแลไหวไหมคะพี่ป้า
<laughs> ก็ยังไม่รู้เลยถ้าถึงวันนี้กันจริงๆอ่ะเนาะเพราะเรายังไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้เท่าไหร่อะค่ะ
เห็นมีพี่ปิ๋มซีโฟก็ติดต่อพรีเซนเตอร์เหมือนกันปะคะ
เห็นว่าพรุ่งนี้จะไปหาที่บ้านด้วย เตรียมตัวรับยังไงบ้างครับเป็นพรีเซนเตอร์อะไร
ก็คงจะต้อนรับเหมือนกับทุกคนที่ไปแหละครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้อนรับพิเศษยังไงเพราะว่าทุกคนมาก็มาด้วยใจทั้งหมดทั้งสิ้นก็คงไม่ได้แยกแยะว่า จะเป็นคนดังหรือไม่ดังแต่ไปลุงพลป้าแตนก็รับยินดีต้อนรับครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้เราจัดสรรเรื่องเงินเรายังไงบ้างครับที่เข้ามาหลายทางขนาดนี้ครับ
ก็ถ้าเป็นงานก็ส่วนใหญ่ก็จะนำทุนเงินต่างๆไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกครับเก็บไว้ให้ลูกแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ใช้ในบ้านครับ
ต่อจากนี้จะมีงานที่แบบตุ้มๆอีกไหมคะแบบคนเยอะๆอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับอนาคตครับครับ
ค่ะงานหนังล่ะคะงานหนังงานแสดง
ก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็ตอนนี้ที่วางไว้ก็มีของจากมงคลฟิล์มนะที่จะเปิดกล้องไปปีนี้หนังใหญ่ก็มีเด็กมี่เป็นพระเอกชาไทยก็เล่นด้วย
แล้วลุงพลเล่นเป็น
ชาไทยก็เล่น ก็อาจจะดูเดี๋ยวดูบทว่ามันมีอยู่แล้วบทนะฮะเดี๋ยวดูกันว่าตอนนั้นคิวว่างไหมมีเวลาไหมค่าตัวจะแพงกว่านี้ไหมเดี๋ยวต้องรีบติดต่อไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าพี่เป็นที่ปรึกษาของกองถ่ายนี้ด้วยครับ
ค่ะทีนี้ลุงพลก็รีบกลับเลย
ก็ประมาณนั้นครับเพราะว่า คนที่มาให้กำลังใจที่บ้านแล้วเขาก็มาด้วยใจกันจริงๆแล้วเราก็อยากจะกลับไปดูแลต้อนรับเขาครับ
พอเรามีชื่อเสียงบางคนแบบถ่ายรูปไม่ทันทั่วถึงนี่กลัวคนงอนไหมคะแบบว่า
ก็ทุกคนก็ต้องเข้าใจครับว่า เราก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับการต้อนรับเพราะว่าบางทีบางครั้ง เราก็
ไม่ทั่วถึง
ครับอาจจะไม่ทั่วถึงอาจจะไม่ทันครับ
ค่ะแต่ก็เต็มที่เนาะ
ครับเต็มที่ที่สุดครับ
วันนี้อยากขอบคุณอะไรแฟนๆครับที่เขามารอกันเต็มขนาดนี้
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจ นะบางกะปิแห่งนี้นะครับผมเชื่อว่า ทุกท่านมา ด้วย ความดีที่ทางลุงพลป้าแตนได้เพียรทำทุกวันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากครับ
ขอเลขหน่อยค่ะขอเลขหน่อย
ตอนนี้ก็คงจะ ยังไม่ได้เนาะเพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยได้เล่น
ต้องรอดูต้องรอดู
เลขเล่นหวยนะครับต้องรอดูครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ แต่จะถ่ายภาพรวมหมดนะครับ